ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับ เอิร์ธกับโบ๊ท อีกรอบของอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่
ตอนนี้เรามาทำอะไรกันดี
เรามาสร้างบ้านบุวางที่รอเลยนะ วางข้างบนนี่นะ
วางให้พี่ด้วย วางให้ดีนะมึงไอ้โบ๊ท วางไม่ดีจะเตะนะมึง เอาเร็ววันนี้พรุ่งนี้เช้าเราจะไปขุดเหมืองกัน
ใช่
เตรียมของในคืนนี้
จะไปขุดเหมืองวันไหนกัน
วันนี้พรุ่งนี้เช้า มันเข้าใจไม่ได้พูดเพิ่งพูดแมบแมบเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าท่านมีเยอะไหม ยังไม่ค้าให้หมดท่านมีเยอะแยะ
มันนอนไม่ไหว
เพิ่งดิมึงเตรียมของหรือยัง เตรียมของยัง
แต่ตัวบนมีเยอะแล้วมีเนื้ออย่างเดียว
นี่เกิดไม่รู้มึงอะหาอะไรไม่มีเลย
เอาไม้ไปด้วย
อ๋อตอด ตอด ตอด เอาไม้ไปทำไม
ตอด เราก็เอาไปคาบดาบไปแล้วก็คาบที่ขุด คาบที่ขุดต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 ุด
ที่ขุดมึงเอาที่ขุดหินไอ้โบ๊ทหินก็มี
เออโง่พี่หายเลย
โอ้ย เขาเรียกว่าเด็กโง่ อ๋อ ไม่เห็นมีซอมบี้เลย แต่ซอมบี้มันกลัว
ไหนเห็นไม่อยู่เลย มันมีหนังวัวอยู่อันนึงเอ้ยสองอัน
ที่นอนบนมึงอย่าเยอะแตกแล้วที่นอนนะ
จะไปคืนนี้หรือไปคืนพรุ่งนี้
โอ้โอ้กระโดดโอ้โอ้กระโดดคืนพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้เช้าอ่ะเร็วดิโบ๊ท
ตามมึงเลย
มานอนกันนะ
เอาขึ้นไป
นี่ฮะขึ้นยังขึ้นไม่ได้เลยครับดูโบ๊ทขึ้นนอนขึ้นได้ นอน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 ผมพาเลยนะโบ๊ท นอนให้เยอะแตกนะ
ตื่นแล้ว
เอกเอกเอกเช้าแล้วมันชอบตื่นความคนอื่นวะ ออกกำลังกายออกกำลังกายโยโย วิ่ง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 เช้าวิ่งเช้าปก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 
ทำไมไม่ปิดประตู
วิ่งออกกำลังกายวิ่ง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 ให้ยุงเข้า วิ่งออกกำลังกายออกกำลังกาย
สไปเดอร์แมน
ไม่ไปฆ่าทำไมเราตอนเช้าไม่ทำอะไรหรอก
วิ่
ดูบ้านสองชั้นเลย
ง วิ่ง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 เตรียมดาบไปด้วยไหม
เตรียมดิ
เออ
อยากลงไปในเหมืองนะบด
ฮะ
เราจะลงไปในเหมืองซอมบี้นะโอ้ อุ้ยสูงเลยเช่นนี้
ดาบ
โอ้โห
เหลือ
โอ้โห
เอาเนื้อไปด้วยดีกว่า
ต้องเอาไปด้วยดิบ้าเปล่า
ฮะ
ก็ต้องเอาไปด้วยดิ
เราจะเปิดประตูอีกอันนึงทำไมเนี่ย อีกอันนึงก็เปิดอยู่ไปไหนละ
อยู่ได้แล้วเร็วดิบอส
คุณอยู่ตรงไหนอะ
น่ะ
อยู่เนี่ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้ตกใจเลยนึกว่า creeper ออกมาดิ ออกมาดิ
นั่น
ออกมาดิ
กระต่าย
เร็วไอ้บอสอยู่คนเดียวเนี่ย
เยอะ เยอะอยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยพี่เอิร์ธมีของเลย
โอ้ยหิน เอ้ยเหล็ก
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
เร็วดิบอสกูเสียว
นี่ไงเจอแล้ว
ไอ้ตรงข้างๆฮะ
ลงมาลงมาโดดลงมาเลยมึงอะ
ไปถึงไหมเนี่ย
ปึ้ง
อุ้ยมึงจะโดดลงมาทำเหี้ยอะไรกูพูดเล่น
เอ้ย
โอ้ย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 ฆ่ามัน
ไอ้ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
คิดว่าพี่โบตายโอ้
ข้างข่าวโอ๊ตใช้ดาบเลย
ใช่
ก็ใช้ดาบไง เออค้างคาวค้างคาว ค้างคาว
พี่เอิร์ธกดของอะไรเงี้ย
มึงได้เอาทอสไหม
เอามา
เออมึงเอาถ่านไปดิ มึงจะพึ่งดิขุดให้กูเสร็จขุดเสร็จก่อนมึงคอยดูความปลอดภัย เอาขวางอีกสัตว์เอ้ยข้างขาวบอกว่าให้ดูความปลอดภัย
ดูอยู่
ดูฝั่งอีกเออดูไว้ เดี๋ยวทำแว็บอีกฝั่งนั้นมากันนะ
มาแล้วมาแล้ว
ตัวอะไร
ซอมบี้ ขี้ของหมา
อุ้ยสเกลจากไหน
ซอมบี้ซอมบี้ขี้ของหมา ซอมบี้ขี้หมาซอมบี้ขี้หมามาอีกตัวนึงแล้วมาอีกตัวนึงแล้วมาอีกตัวนึงแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเอาช่วยด้วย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 
โอเคเอาด้วยเอาเว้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 ย เราเท่
กินเนื้อก่อน
เราเก่ง
มีค้างคาวเลยนะ
แต่กินเนื้อซอมบี้ได้คาเลยนะโพส
เอ้ยใครก็ได้แย่แล้ว
โอ้ยเหี้ยซอมบี้ซอมบี้เหี้ยเหี้ยซอมบี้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 ลูกซอมบี้สัตว์เลย
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนเอาพี่อยู่ไหน
สัตว์เลยลูกซอมบี้สัตว์สัตว์ลูกซอมบี้เอื้อสัตว์ลูกซอมบี้ สัตว์ลูกซอมบี้สัตว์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 โอ้โอ้ no way เตนมยา no way เตนมยา no way โอ้ยง่ายที่เทพโอ้ไม่ตัวแล้ว
ตายยังตายยัง
no way เตนมยา no way เตนมยา no way เตนมยา โอ้ no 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 ไอ้บอสช่วยด้วยไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสไอ้
ไป
มาทีละสอง
บอสไอ้บอสไอ้
ตัวเลย
ไปแล้ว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 
บอส ไอ้บอสไอ้บอสเร็วๆไอ้บอสมาเร็วๆไอ้บอส
เอ้ยเหมียวเหมียว
ของเต็มเลยไม่เอานะ
เร็วๆเร็ว go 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 เร็วๆกูบอกให้มาเร็วๆมาเร็วๆมาอีกตัวเร็วข้ามัน
มาแล้ว อ๋อใช้มือนี่นะก็เก่ง
มันมาอีกตัวแล้วดูกันเด็กไอ้บอส
อ้า
โอ้ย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 เออเออช่วยช่วยช่วยโอ้ยโอ้
ของไม่ไปเอาอ่ะพี่บอส
ย
เดี๋ยวที่ฆ่าซอมบี้อยู่
ทำไมซอมบี้มันเยอะเช่นนี้ บอสมันขุดถ่านไหม
เฮ้ยใครเอาดาบไป
เดี๋ยว
ก็อยู่โน่นอ่ะ
พี่บอก
อยู่ที่พี่เนี่ยนะบอส
เอาดาบมา
นี่ แป๊บแป๊บ เอาพี่ไม่ใช่พี่มีสองดาบ
เอามาดิ บนอันนึง
ให้ดาบนะ ซอมบี้มาไอ้บอส
จัดการจัดการ
โอ้ซอมบี้มาเต็มเลยซอมบี้มา no way จำยานพี่จัดการอีกตัวนึงเอง
อ๋อไฟไหม้ไฟไหม้
เขาเรียกโง่โอ้ยโอ้ยไฟไหม้ตัวโอ้ยโอ้ย no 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 no
มึงออกมาเลย
พี่เอิร์ธเหลือฟังหัวใจครึ่งแล้วนะ
โอ้
พี่เอิร์ธ
กินอาหารก่อนมาอีกตัวเลยไอ้บอส
มาเด้มึงออกมาเด้มึงออกมาเด้มึงออกมาเด้
พี่ไปนึงแป๊บนึง ปิดโหมดแป๊บนึงไม่ไหวแล้วเนี่ยเอามันเยอะขนาดนี้เอาโบทเอาดาบไป
ไหน
เอาไป อีกดาบนึงพี่ชายเองไอ้โบทเอาที่ขุดไป ที่ขุดไป
เดินมา
เอาไป
ไปเปิดหมดได้
พร้อมนะ
พร้อม
เดี๋ยวปักท้อตรงนี้กัน มันเกิด ว่าแล้วทำไมซอมบี้เยอะไอ้ห่า โอ้ยเหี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 ้ย
ใครไปวางที่เกิดซอมบี้
เหี้ย
ที่เกิดซอมบี้ที่เกิดซอมบี้
เหี้ยเหี้ยว่าแล้วว่าแล้วโอ้ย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 น้องเวสเต็มน้ำยานโอ้ยสักแป๊บสักแป๊บเอ้ยว่าแล้วน้องเวสเต็มน้ำยานมันเกิดเยอะจัง ปักทอดไว้
มีของด้วย
โอ้ข้าวโอ้เหล็กโอ้เหล็กโอ้เหล็กของข้าไม่ให้บัวหรอก
มียาย
มียางมุมด้วยโบท อ๋อ ขุดเลยเนี่ย มันจะตูดแตกมันไม่งออะไรเลเวลเลยพี่อะ
พี่โคตรอึ้งเลย เฉยเลย
บุ๊กก็ได้เหล็กมา3ก้อน
ขุดทางอย่างนั้นมึงดูแลความปลอดภัยให้ดี
ๆแล้วป้อมบนนะ
ๆ
โอ้จิบทิพไอตัว
นี่เปิดจังวะเปิดแล้วจิบจิบอะไรมึงก็เรียน มึงก็โดนซอมบี้เดทไปครั้งนึงแล้วนะไอ้บด
บุ๊กเป็นออยอะ มาเลยแม่มันกลัวบดมันถึงไม่มา มาดิมา
ชิบหายอย่างนี้เก่งยังนะมึงอะ
กูเรียกซอมบี้กูไม่ได้เรียกข้างข่าว มาเด้
ไงหนู
ข้างข่าว
อะไรพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธฟัง
หนูจะพูดมากดิเงียบ ไปแม่โบ๊ทกากมึงกระโปงอุ้ยข้างเขา
มาดูพี่
เขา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 กระโปงว่ะอุ้ยไม่กลัวอุ้ยตัวเหี้ย เขาเต็มหมดเลย
มันเป็นอู่ข้างๆซอมบี้
มึงปักทอดมึงเอาทอด
ขอทอนหมดยังพี่เอิร์ธอะ
เหลือฮะมึงอะ
ก็เหลืออยู่6 อัน
ที่เหลือห้า
นี่มึงได้เอา อะไรไม้มาไหม ไอ้ชิบหาย หมดแล้วไงหุ้ยตกใจหมดเบย
อ่ะ
เสียวโว้ยอุ้ยเล็ก อุ้ยสเกลสเกลโอ้ยสเกลโอ้ยสเกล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 มึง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  มึงโอ้ยมึง มึงโอ้ยปักทอดทอดหมดแล้ว
อ่ะเอาทอดไหม
เอามา
อยู่หน้าบอส
เดี๋ยว
ไม่
ไอ้โบทมานี่นี่ พี่เจอเหล็กอะ
เจออะไรสีขาวไข่จุดๆนะ
นี่ไงเหล็กเยอะเลย
กูก็บอกมาตรงนี้นะตรงไหน ไหน บนหัวมึงเหล็กเยอะกว่านี้ นี่เหล็กเนี่ย
ขุดกัน
ขุดเหล็กไม่ใช่ขุดกัน วันนี้รวยเหล็กมากมึงขุดฮะมึงขุดไปดิ ขุดขุดขุดเดี๋ยวก็ผมดูแลความปลอดภัยเอง
ที่ตีนพี่บัวนะ
ตีนมันทานเลย
ขุดไปด้วยทานอะ
หืม
พี่เอิร์ธก็มีถ่านนะจ๊ะ
ขุดทานไปด้วย
มีถ่านอยู่ตรงนี้
โอ้เหล็กเยอะเหล็กเยอะ เร็วดิเด็กโบ๊ท
มันได้ขุดทานอยู่
เนื้อจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวจะได้กลับ
อันนี้อะไรนะ ใช่ไหม
พูดมากไปไกล เดี๋ยวช่วย เอ้ยอ้าวมันก็ลงไปดิ เออ ลงไปเอาดิ
หืม
ลงไปขุดพี่ดูแลความปลอดภัยเอง มึงดูแลไม่รู้เรื่องอะ
หมดแล้ว
หมดยัง
หมดแล้ว
น่ะเนี่ยยังไม่หมดเลย
หมดพ่อมึงเลยบด
หืมนะ
ค่อยไม่ต้องขุดหรอกไม่ใช่ เออ นี่ทานอีกขาก็ค่อยขุด
นั่นน่ะ
โอ้ยทอดหมดแล้วทอดหมดทอดหมดขุดเหล็กตรงนี้ จะได้กลับบ้านสักที
โอ้เน็กเยอะจัง
ขุดเร็วๆพูดมากนะมึงไอ้ห่า ไม่ได้กลับบ้านเลย
นี่ไงเน็กอีกแล้ว
เดี๋ยวกลับ กลับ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 
เยอะกันแล้ว เฮ้
เก็บทานแป๊บ
เดี๋ยวบดช่วย
ลองช่วยมึงกลับไปเลยบด ถึงก่อนนะชนะ
ฮะ
ถึงบ้านก่อนนะชนะ
เยอะกลับแล้ว
ไม่ใช่กลับไป
โอ้พี่ขี้โกง
อ้าวโอ้โหไอ้โบ๊ทมึงมาโคตรทางเฮียอะไรตรงนี้นะ โอ้ยสัตว์เอ้ย
ใครไปขุดตรงนั้นน่ะ
ขอโทษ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  เตรียมดาบดีๆขึ้นมาย่างมึงอะ
ยัง
ปึกกระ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 โปกกระโปกกระโปกกระโปก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฝนตกฝนตกฝนตก
ใคร
โบ๊ทเก็บทอสมาด้วยตามทางอะ
หืม
เก็บทอสมาด้วย
ตั้งแต่นู่นเลยอะ
ไม่ต้องแต่โน่นหรอก ตั้งแต่มาเนี่ย มันอยู่ตรงไหนละ
ตรงนี้เนี่ย
เก็บมา
ขุด
เก็บมา เอามึงอยู่ข้างบนแล้วนะมึงมาข้างล่างด้วยดิ ทอสอยู่ข้างล่างอะมึงไปไหนนะลงมาก่อน เห็นพี่ไหม
ตั้งแต่ตรงนั้นเหรอ
ลงไปโอ้ตกใจนั่นเลยของพี่ มาข้างล่างอะ มืดจัน
มืดอะ
ไปแค่นั้นแหละมาเถอะ
ถือไว้ก่อน มืดอ่ะมองไม่เห็นหน้า
แค่ตรงนั้นนะขึ้นมาเถอะ
มองไม่เห็นหน้า
หิน
เปิดแสงก่อนแป๊บ
ขึ้นมาเร็วๆเดโบสขึ้นมา
ไหนอ๋อเห็นแล้ว
หาทอดเอาขึ้นมาดิชิบหายเอ้ย
ทางไหนอ๋อเห็นแล้ว
เอา เป็นไรนะมึงหลุดไง
อืม
แล้วทำไมกูไม่เห็นมึงอะ
ไอเบียร์อยู่ไหนอะ
มึงเห็นพี่ป่ะ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ข้างบนอะ
อ้าวเด้ง
ว่าแล้วมันต้องเด้งมันผิดปกติ หมดแล้วออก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 เข้ามาจะได้ถึงบ้านแล้วทีเดียว นานไม่อยู่บ้านอีกอะปิดหมดปิดหมดปิดหมดแล้วไม่กลัวแล้ว
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ลุงเรามันอยู่ในเมืองไหมโอ้ย
ไปทางไหนวะเนี่ยเอาเด้ง
มาพี่ออกเลยออกออกเข้าใหม่
อ่ะ
มันไม่เกิดที่บ้านล่ะ
มันในบ้านมันอยู่ทางไหนอะ
อ๋อกลับมาถึงบ้านของเราได้เยอะมาก
ไหนไม่มีทางที่เบียร์ทำเลย
ไอห่ามึงขึ้นมาตรงมึงลงไปตรงไหนมึงก็ขึ้นมาตรงนั้นดิ ไอควาย
ไปทางนู้น
มึงจะไปกลับทำไมเรา
หืม
มึงก็ขึ้นไปข้างบนดี
อ่ะ
เอ้ยฉลาดเอ้ยไอควายโง่มากเลยเนี่ยอ่ะทางนี้ไม่ได้ปักทอสหรอกมึงก็ตามทอสมาดิ ตอนนี้พี่ทุบทอสไปหมดแล้ว อ้าวตกนี่อะไรนะมึงออกออกก็เข้ามาอ่ะ
เข้าไหมอะ